จะสอนเอาปลาซิวกันครับ
ใกล้ๆ ปล่อยจมอีก
หายังไง แต่เฮาถ่วงทั้งสองฝั่งเนาะ เอาก้อนหินเนี่ยเนาะ ถ่วงทั้งสองฝั่งแล้วก็ลากได้อยู่
กาง กางไว้ ยกกางไว้ เออ
โอ้ย สุดยอดเลย
เอา ขยับไปนี่
โอ้ ปลาซิว
เอา ออกไปตุ้มหา หากัน ตุ้มตะปุ้ม
สุดยอดเลย
ไหลมาให้มันกองกัน
ต้องจังซี่แหละครับ ตอมมา ตอมมาครับ พุกต้องพี่เถอะพุก ตอมมาหากัน
มีไฟตอมมาน่ะ
เดี๋ยว เราไปมุมเดียวก็ได้ มันจับไว้
ลงหลุมนี่ ลงไปนี่
สะอาดสะอาดเลยครับ ตานี่ ปลาซิวเฮา โอ้โห แน่นอนแฮง
เอาบ่ติดนี่ได้หลายกว่านี้
<laughs> รอบแรกเจอตอ
นึกว่าจะถืกปลาใหญ่เห็นดิ้นดิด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 
คิดว่าถืกอยู่ดอก เห็นบ่
ขนาดลง
คุ้มเลยครับ ตักเดียวครับ
ได้อีกอยู่
เป็นถังเลยเนี่ย ได้อีกรอบนึงอยู่
ได้กุ้งบ่
มีปลาแก้ว เห็นบ่ ได้หมกแล้วเห็นบ่เนี่ย
ปลาแก้ว
เอาเลือก
มีซิวกันเลย
โอ้โห
โอ้ เขาไปหูสิเฮ็ดสระก่อนเนาะ สระนี่แหม สระโลง
ติดต่อใหม่คือกันนั่นน่ะ เพิ่งได้เฮ็ดเนาะ เพิ่งได้เฮ็ด นี่ครับ เป็นปลาซิวตัวงาม ถังหนึ่งเลยเลยนี่ สวยงามแฮงครับ ไอเดียใหม่ของการสูบปลา
เอา เดี๋ยวละ เอามาใส่ไหม
ยังเหลืออีกแต่ตักหนึ่ง เขาจะตักอ้อมกลับไปตะปุ่นครับ
ยาปวกยา
โอ้ ได้หลายเลยลูกพี่ ได้หลายเลยครับ รอบคุ้มๆ อยู่รอบนี้
แม่งถ้าไอ้เล็กมันลง
เอา
มันก็เลยโดน
ถ้าต้องหาหยัง
ยก
มัด
มันต้องยกไปซื้อ เขาดึงตึงให้โซ่วิวิด
หนาตึง
กะว่าวิดวิดบ่อยู่ซื่อได้วะเมื่อกี้นี้เนาะ
ถ้าจะเอาปลาหน่อยเอาไปเอาปลาใหญ่
มันเดียว
ฮะ
มันเดียว
เอาแม่พูด
เนี่ยเราให้ลงวิดต่อแล้วก็ไป
จ้างศูนย์เลย
นี่ปลาซิวของแท้เลยครับ
ถังเพิงถังเพิงเพิงถัง
มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาผู้ใดอยากกินเด้อพี่น้องเด้อทักได้ครับ 0879450227 ครับปลาซิวสดๆครับ แพ็คซีลแช่เย็นส่งทั่วประเทศครับ บรรดาผู้ใดอยากเวทปลาหน่อยเนาะนะครับนี้จะเฮ็ดอีกรอบนึงครับ จากนี้ไปพุ่นครับ รุ่นรอบที่สองครับ รอบแรกติดต่อ <laughs> ดิ้นแฮง
ตามเสือกไปเออตามเสือกไป มันไวแต่ว่าไปมันพักแค่อยู่ เดี๋ยวให้มันออกก่อน
ไอ้แชมป์ดึงแพเงินไอ้แชมป์กลางๆอ่ะ
ไปไหนวะ
มาเนาะโอเค
ถ่ายยางซ่า
ไหนวะ
ไม่ มายังพี่น้อยไกลยังพี่น้อย ยังมาพวกว่าดึงมายัง
ยังไปยังไป
เลยไกลยัง
ยังไปนะเบา
เดี๋ยวนะ ดึงถูกไหม หลายอยู่ครับ
พอปลาซิวนี่ก็ได้เป็นถังแล้ว ครับสะบัดสะบัดครับ ปลาทั่วรอบนี้แม่โอ้ยจังกว่าเก่าอีกครับ โอ้ปลาที่โท
ที่มันสลัดมาพี่
ได้หมดครับ
ไปมาเบิดเลย ไป ไปมาเพียงมันต่ำเพียง
มีกุ้งพร้อม
สูง
ทางพุ่นดิ้นแล้ว น่าแยกก่อนบ่ มีดิ้นไหม
เอาลงมาแช่น้ำเถอะ
แค่มีดิ้นกับบ่มีดิ้นไหม ว่า ทางพุ่นมีดิ้น บ่มี บ่ ตักข้างนี้ก่อนดิ
พุกตักข้างนี้ก่อน ตักข้างสะอาดๆ ก่อน เออ
ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นยังพันไล่มาอันบ่ อันนึงเอาพุ่นลึกก็ได้
เต็มเลยครับ
ทางนี้
ต้องเอากะละมังมาใส่แล้วนี่ มีปลาหลด ปลาหลดสวยน่ะนี่มันน่ะ
ไอ้โต้ลากขึ้นที่โอเคนะ
ไม่บ่
เออ ลากกู
กินกันดิ
ปลามันขย่อนออกมา ปลาค่อใหญ่
ฮอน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 
ปลาซิวออกไปหน้าเนี่ยสิจับง่าย ปลาซิว
นั่นดิ ลูกกระปะมาทางตรง
ใส่กะละมัง กะละมังก็น้อยกู
ก็คือเอาไปใส่ที่ไหน
เอาตัวนั้นก่อนไง อันนั้นบ่ต้องเหลือ ปลาเอาใส่ถังไว้ก่อนนะผมว่า
ว่าตัวมัน
เออ
ตัวใหญ่เสียออก
ตัวจังหน่อย
ดิ้น
รถไถขึ้นไปจากที่
ต้นหนึ่งเลย
เอิ้นทางดำขึ้นทางตรง
เอาไม้ออกก่อนครับ
ใช้แล้วมันที
อีกจักรอบหนึ่งครับ
ต้องเอาเสียบยืนอยู่มุมที่ทีเดียวเลย อยู่บ้านเด้ เต็มตัวติต้นเต้น่ะ
เขาคำอีกขึ้นมานะ กลัวสิได้กินเกือบ 3 ทุ่ม
ก็อยู่ท้ายนั่นบ่เนี่ย
ก็ยังข้าง
หาหม่องที่บ่พอ ปล่อยขี้ดิน
แสดงว่ามีเกาะกลางคือเก่า
มีเกาะกลาง แม่น เจ้าดึงหลังซ้ำห้อง เดี๋ยวไปตีขอนใหม่ว่าหันนี่
มองติดอะ ติดแล้ว ติดแล้ว
แชมป์ แชมป์ ติดแล้วแชมป์ นี่หม่องนี้ ด้านหน้า เร็วๆ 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 ปลาสิออกเบิด
เอ้า บ่ได้ติด ติดไสนี่ มันบ่ได้ติด
ติดไหน ดึงบ่มา
อุ้ย โอ้ย ตกใจเบิด นี่เด้ มันบ่ได้ติด
แซ่บ แซ่บ ขึ้นก่อน แซ่บ แซ่บ
ไปเลย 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 เออ เดี๋ยวบ่หอย เดี๋ยวขึ้นนักเนี่ย นี่สิหลายตัวอยู่ดิ ขากูแบนเลย
ขี้ดินมาเฮ้ย
เหมือนจู่โจมใต้น้ำ
ว่าติด
เบิดแหละ
ขี้ดินบ่
นักน้ำ
นักขี้ดิน
ขี้ดินก็บ่ใหญ่เนาะ สู้ไม่ทัน
เห็นป่ะ ดูโคตรเลย
เบิดแล้วล่ะ มีแต่ขี้ดิน เหลือบ่หลาย
เอาถุงยางกูเสียไปใส่เนาะ
มีหัวปลาดุก
เฮ้ย ปลาตัวนี้
เดี๋ยวก็จะพอปลาใหญ่ครับ แต่นั้นมีแต่ขี้ตม
เห็นหน่อยต้อง
แพ็คละ 1 กิโลครับ ปลาซิวซ่อนสดๆ บ่มีขี้ดินเหยื่อเลยนะครับ สะอาดแฮง
สดๆ เลยจ้ะ
ครับ แพ็คละ 1 กิโลครับ กิโลละ 150 บาทครับ ไม่รวมค่าจัดส่งครับพี่น้องครับ